สวัสดีครับมาดูคลิป Forza สามห้าศูนย์นะครับผมอ่าคันนี้ปียี่สิบสองนะครับคศยี่สิบสองเลย ไปปียี่สิบสองนะครับก่อนที่จะเป็นตัวยี่สิบสามนะครับ คันนี้ก็สีดำนะครับตรงเล่มนะครับ ตัดด้วยล้อแดงนะครับ อ่าท่อ พี อาร์ ทู คอไทเทเนียมนะครับ อ่าท่อสวยๆนะครับเนี่ยปลายคาร์บอนครับ รถเลี่ยมๆนะครับรถมือเดียวเลยจัดทรงทั้งซิ่งนะครับเครื่องเดิม โช้คหลังแก๊สซี่นะครับ สภาพยังสวยใช้งานปกตินะครับไม่รั่วไม่ซึม เบาะเอกนาทองนะครับผมปาดทรงซิ่งเลยนะครับคันนี้โหลดหน้าโหลดหลังจัดทรงซิ่งๆนะครับ อ่าเครื่องเป็นเดิมเครื่องเดิมนะครับมีข้างนะครับ มีข้างนิดหน่อยนะครับเม็ดชามนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับสามารถต่อบลูทูธได้นะครับ อ่าปลอกแฮนด์เดโทน่านะครับอันนี้ไวๆเลยนะครับแล้วก็ อ่าอุดปลายแฮนด์นะครับแต่ง ชุดหน้าซิ่ง แต่ยังไม่ใช่คาร์บอนนะครับอ่า สภาพเลี่ยมนะครับรถไม่ช้ำนะครับผม รถมีทรงมาแล้วนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ไม่หมื่นกว่านะครับมาเดี๋ยวฟังคลิปเสียงครับ อันนี้เครื่องเย็นๆเลยนะครับรถเพิ่งล้างนะครับ อ่ารอบเดินเบานิ่งปกตินะครับไฟเครื่องไม่มีโชว์นะครับ ชิวทำงานได้ปกตินะครับขึ้นลงได้ปกติ เครื่องเงียบๆนะครับ ดังแต่ท่ออย่างเดียว ควันขึ้นไม่ต้องตกใจนะครับเป็นน้ำยานะครับ น้ำยาโดนกับความร้อนนะครับ อ่านี่ครับระบบไฟสมบูรณ์ อ่าเดี๋ยวผมเบิ้ลให้ฟังหน่อย ลั่นๆนะครับ ควันไม่มีไหลนะครับ ที่เห็นไอไอควันที่เกิดจากน้ำยาโดนท่อโดนท่อนะครับโดนตามคอท่อโดนท่อนะครับผม ระบบไฟสมบูรณ์นะครับไม่มีโชว์ เดี๋ยวดูรอบกัน รอบไวๆเลยนะครับ เสียงเพราะจริงๆนะฮะ เครื่องเดินเรียบรถพร้อมใช้นะครับ โอเคใครสนใจมาดูรถได้ที่บางบัวทองนนทบุรีนะครับผม ขอบคุณครับ